แล้วค่ะสำหรับการเป็นผู้จัดค่ะเป็นไงบ้างคะพี่เมย์
ค่ะ ค่ะ ก็ดีค่ะ ก็ดีใจที่ได้ความกรุณาจากทางผู้ใหญ่ด้วยนะคะ ที่แบบว่าได้รับทำเรื่องที่2ต่อเลย
อืม อืม
ในขณะที่เรื่องน้องเมียยังไม่ได้ปิดกล้องเลย
ยังออนอยู่อื
ยังถ่ายกันอยู่เลยค่ะถ่ายทำกันอยู่เราก็ได้ทำเรื่องที่2เลยค่ะ
ม ค่ะเรื่องแรก feedback ค่อนข้างแรงสำหรับน้องเมียเรื่องนี้นะคะคาดหวังไว้ไงบ้าง
ก็เรื่องนี้คือเป็นอีกมุมหนึ่งเลยนะ น้องเมียนี่คือแรงแบบว่าเกี่ยวกับพวกแบบว่า แย่งผัวแย่งเมียอะไรกันอย่างนั้นเลย อิจฉาริษยาตบตีอะไรอย่างเงี้ยแรงๆเลยใช่ไหมคะ เรื่องนี้ก็จะอีกแนวหนึ่งพลิกไปเลย เพราะว่ามันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแบบพวกพีเรียดย้อนยุค เป็นเรื่องผีด้วย และที่สำคัญก็มี3ยุคด้วยกันเลยทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำยากไหมพี่เมย์เพราะว่ารายละเอียดของพีเรียดเนี่ยเยอะมาก
ค่ะ ก็ยากค่ะ ก็ประชุมกว่าจะออกมาอะไรเงี้ย ก็ค่อนข้างใช้เวลาเหมือนกันค่ะ
ในเรื่องของ location หรือว่าสถานที่ต่างๆนี้แบบได้ดูเองเหมือนเรื่องที่แล้วไหมคะ
ก็ ต้องดูอยู่แล้วอะค่ะ มันก็ต้องเคาะอีกทีของเราด้วยนะคะ
อย่างนี้พี่หนุ่มช่วยอะไรมั่งครับ
ครับ
พี่หนุ่มช่วย
พี่หนุ่ม
ค่ะ
อะไรมั่ง
นี่ในฐานะไหนครับ
ก็
co-produce หรืออะไร
ไม่ก็ช่วยก็ดูให้เหมือนกันนะฮะอย่างเช่นแบบว่าโทนของเรื่องว่าควรจะต้องยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคืออย่างที่เมย์บอกพออย่างละครเรื่องเนี้ยพอเป็นนางมารปุ๊บเนี่ยเรื่องมันจะ กลับมันอาจจะแบบไม่เหมือนน้องเมียตรงที่ว่าเรื่องนี้มันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ กรรมเก่าอะไรเงี้ยซึ่งแบบมันก็จริงๆกิมมิคมันมีอยู่แค่นิดเดียวก็คือถ้าใครสวดมนต์จะรู้ว่า มันจะมีบทสวดบทหนึ่งที่บอกว่าเนี่ยขออโหสิกรรมจากคู่ในอดีตชาติ คือชาตินี้เนี่ยขอให้เรามีชีวิตที่ดีอะไรเงี้ยแล้วก็ขอเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วก็อย่ามาตามจองล้างจองผลาญกันอะไรเงี้ยเหมือนกันคือเอาตรงนั้นน่ะมาขยายให้เป็นเรื่องของนางมารแต่ก็ยังในมุมของช่อง8เองก็ยังจะต้องเป็นเรื่องราวของคนที่ ชอบอยู่ก็คืออาจจะมีแบบแย่งชิงตบตีกันบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ยก็คือต้องมีอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะฮะเป็นสไตล์ของทางช่อง8อยู่แล้ว
แต่เรื่องนี้มันจะออกเป็นแนวเหมือนความรักด้วย ความรักที่มันยิ่งใหญ่
อือหือ
ความรักที่ ไม่มีวันตายแม้ตายไปแล้ว มันก็ยังอยู่ทุกชาติภพไป
อืม
คือมันเหมือนกับการที่แบบ คือเหมือนกับ อ้าว มันก็เป็นเรื่องจริงดิคะ
เหมือนพี่หนุ่มกับพี่เมย์ตอนนี้
ด้วยว่ามันก็คือเหมือนกับว่าไม่ว่าจะยังไงก็ตามอย่างเงี้ย ก็จะแบบว่าคอยแบบคอยตามรักที่เราแบบร่วมสาบานกันไว้ที่จะรักกันตลอดทุกชาติอย่างเงี้ย ก็คือเป็นเรื่องผีที่เขาจะค่อยรักไม่ว่าเขาจะไปอยู่รักใครอะไรรักกับตัวนางเอกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะตามไปทุกทุกทุกอะไรเลยอย่างเงี้ยทุกชาติทุกภพเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่มีหรอกครับ
ไม่มีหรอกค่ะก็พูดไปงั้นแหละ
เหมือนเรื่องนี้พี่หนุ่มจะมีช่วยเยอะมากส่วนช่วยเยอะใช่ไหม
ก็
ตัวพร้อมกันเลยตอนนี้
ส่วนใหญ่จะช่วยว่ามากกว่า ทำไมอย่างนั้นทำไมอย่างนี้ทำไมอะไรอย่างเงี้ยซะมากกว่าอะไรเงี้ยฮะแต่ว่าก็เขาก็เก่งนะฮะเมย์เขาก็เก่งอย่างเช่นแบบตัวละครที่เขาวางที่เขาเลือกอะไรอย่างเงี้ยมันก็ออกมาแล้วมันก็เหมาะสมทั้งหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ซึ่งอย่างคุณตั๊กอย่างเงี้ยก็คือเมย์เองก็กับทางเฮียเนี่ยก็มองเหมือนกันว่าน่าจะเป็นคุณตั๊กนะตัวละครตัวนี้อะไรอย่างเงี้ย ส่วนตัวคุณจ๋าอย่างเงี้ยก็เมย์เขาก็บอกว่าตอนแรกก็ถามว่าทำไมถึงเป็นจ๋า
มาพลิกบทบาทด้วยเป็นเรียบร้อย
อะไรอย่างเงี้ยคือเมย์เขาก็บอกว่าจ๋าไม่เคยเล่นละครเลย แล้วก็คือมาเล่นเรื่องแรกเนี่ยแล้วก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็เขาไม่เล่นเลยนะ คือปกติเขาจะไม่เล่นละครจะเป็นสายหนังซึ่งแบบว่าได้จ๋ามาจ๋าตกลงนี่คือแบบ ดีใจให้ใจว่าจ๋าเขาก็ไม่มั่นใจเหมือนกันเขาก็บอกว่าอุ้ยจ๋าก็ไม่เคยเล่นละคร จริงๆก่อนจ๋าก็ไม่มั่นใจว่าจ๋าจะเล่นหรือเปล่าจะเล่นไหมอะไรเงี้ยแต่ก็ ตื้อจนได้
ทำงานหาเงินเล่นกันขนาดนี้เตรียมแต่งงานหรือเปล่าเตรียมสินสอด
ก็
หาเงิน
รอดูรอดู คืออย่างที่บอกไปหลายๆครั้งนะฮะว่าถ้าเกิดเราพูดไปทีไรเนี่ยมันเหมือนแบบ มันเป็นรายปีทุกทีเลยอะไรเงี้ยเอาไว้ก่อนงานสัก3 เดือน4 เดือนเดี๋ยวจะบอก
3 วันก็พอ
3 เดือน
มีความคืบหน้าอะไรยังไงไหมครับหาลงหาเลิก
หาแล้ว
เรื่องฤกษ์นี่ก็มีไปดูเรื่อยๆอยู่แล้วล่ะครับ คือก็มีที่เรา นับถือก็ไปดูไว้ ถามว่ามีไหมก็มีมาบ้างแล้วนะฤกษ์ตอนนี้มีแล้ว แต่ว่าขออุบไปก่อนเดี๋ยวไงจะบอก
ยังไม่บอกยังไม่บอกเขาบอกว่าของเราบอกอะไรไม่ได้
ต้องถือเคล็ดป่ะพี่เลย
ใช่ อย่าบอกอะไรมาก อย่าพูดอะไรมาก
จริงๆทำไมเขาต้องให้ถือเคล็ดด้วยอะครับเขาบอกไว้
ไม่รู้เหมือนกัน
ก็เราควรจะถือเคสกันนะคะ คู่เราเนี่ย
ครับ
นะคะถือเคสดีกว่านะคะ
คือตอนนี้เราได้เลิกแล้วแต่ยังบอกไม่ได้เพราะเป็นเคสหรือว่า
เปล่าพูดเล่นก็คือยังไม่พูดอะไรเดี๋ยวเมื่อไหร่ก็บอกละกันเนาะตอนนี้ยังไม่มีอะไร
แสดง ไม่ใช่ว่าถือเคสมาปุ๊บโป้งปุ๊บแต่งปั๊บหรือเปล่าพี่
แล้วดีใจไหมล่ะอย่างนั้นอ่ะ
มาก
เออนะ
เออ
อ่ะสรุปนะตอนนี้ได้เลิกอยู่ไม่ได้เลิกนะครับ สรุปแล้ว
ก็มีไปดูเอาไว้ฮะมีบ้างคือฤกษ์เนี่ยมีหลายฤกษ์อยู่ที่ตัวเราเองว่าเราจะเลือก่ฤกษ์ตรงไหนเพียงแต่ว่า
มีไปดูไว้ อืม ใช
ขออีกสักนิดนึงแล้วกัน
พร้อมความ
ค่ะ
นะขอความพร้อมอีกสักนิด
พร้อม
เนาะ
นึงแล้วเดี๋ยวจะแจ้งอีกทีนึง
ใช่
ก็ กะไว้เหมือนกันนะฮะ ไม่น่าครับเพราะว่าดูหมดแล้ว แต่เดี๋ยวว่ากันอีกที
งั้นปีหน้ามีแววแน่เนาะพี่เนาะ
อืม
ก็ไม่อยากพูดเดี๋ยวก็ผ่านไปอีกปีนึงอีกอ่ะ
หรือว่าจะรอบวช
ก็
ก็โดนด่า
ก่อนคะพี่หนุ่ม
ทำเลยแต่งเลย
รอบวชปีหน้าก่อน
บวชเบียดก่อนบวชหรือบวชก่อนเบียดไม่ได้ต่างกันอยู่แล้ว
จริง ๆ พอได้รู้
บวชไปทีนึงแล้ว
เออ
จะบวช
อย่างนี้จริง ๆ พอรู้ฤกษ์แล้วพี่เมย์ดีใจไหมครับ
อะไรนะคะ
พอได้ฤกษ์มา
ก็จริง ๆ แล้วเรื่องพวกนี้ไม่ได้เป็นประเด็นนะคะ ประเด็นก็คือเราตอนนี้เราแบบว่า มั่นคงในเรื่องความรักก็โอเคแล้ว ไว้เดี๋ยววันนั้นก็ค่อยว่ากันค่ะ
โอเคครับโอเคพี่เมย์ขอบคุณนะพี่หนุ่มขอบคุณ